ระยะทางลำบากแค่ไหน หัวใจคนไทยไม่เคยหวั่นค่ะ ก็เรื่องกินเรื่องเที่ยวเนี่ยแหละ หากเป็นเส้นทางที่สวยงามเขียวด้วยความสดของป่า น้ำเย็นเป็นฟูฟ่อง งดงามตามโปรดิวเซอร์ ซึ่งก็คือธรรมชาติ ซึ่งสรรสร้างสิ่งวิจิตรบรรจง ให้มนุษย์ได้สัมผัสกัน สัปดาห์ที่แล้วล่องแก่งกันสุดใจขาดดิ้นมาแล้วนะคะ กับแก่งถอดใจ สนุกและมันสุดเหวี่ยงตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ อยากไปเที่ยวแล้วละสิ ถ้างั้นจะช้าอยู่ใหญ่ ก็รีบจองโดยเร็วกับภูดอยแคมป์ไซต์ หัวใจคุณจะได้เต้นแรงกว่าปกติไงล่ะคะ แรงกันมา1อาทิตย์ มาชมธรรมชาติแบบเบาๆกันบ้างนะคะ กับต้นน้ำแม่กลอง เที่ยวแบบทัวร์ยกแก๊ง เพราะสายน้ำไม่แรงมากนัก ไปกันได้ทั้งครอบครัว ซึ่งมีความงามของธรรมชาติ รอคุณอยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสายรุ้ง บ่อน้ำร้อน น้ำตกทีลอจอ แก่งตะโกบิ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ น้ำตกทีลอซู พระเอกของที่นี่เขาละค่ะ แต่การพามาทีลอซูในครั้งนี้ ไม่พามาสบายหรอกนะคะ หน้าฝนการขึ้นไปทีลอซูต้องเดินเท้าด้วยระยะทางถึง 10 กิโลเมตร ผ่านป่าเขาลำเนาไพร สองข้างทางสวยด้วยป่าที่อุดมสมบูรณ์ อุ้มผางถือว่าเป็นป่าที่สมบูรณ์มากค่ะ สังเกตจากการเดินเท้า บอกได้เลยว่าเมืองไทยยังมีแหล่งที่ควรอนุรักษ์ไว้อีกเยอะค่ะ เที่ยวเมืองไทยถือว่าดีที่สุดนะคะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงไฮไลท์ของรายการในวันนี้ นั่นก็คือน้ำตกทีลอซู สวรรค์บนดินแห่งนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ หน้าฝนน้ำมากจะเป็นม่านน้ำสวยงามที่สุดเลยทีเดียว และต้องขอบอกว่าน่าภาคภูมิใจว่าสวรรค์บนดินแห่งนี้ติดอันดับ 6 ของโลก และอยู่ในประเทศไทยค่ะ น้ำตกก็ต้องคู่กับทะเลหมอก เขาล่ำลือว่าดอยหัวหมดทะเลหมอกสวยงามมาก ต้องมาดูด้วยตา แล้วพบกันที่ภูดอยแคมป์ไซต์ค่ะ
ครับ วันนี้เป็นวันสิ้นสุดการเดินทางเป็นการล่องแก่งช่วงฤดูฝนนี่นะฮะตอนนี้เรามาเดือนกันยานะฮะช่วงนี้ก็ยังฝนยังชุกอยู่ เป็นการล่องแก่งต้นน้ำแม่กลองที่ช่องบนสุดนะฮะคือเป็นแก่งที่หดสุดในอุ้มผางแล้วก็ไปต่อทีลอซู โปรแกรมที่น้อง เกตมานี่เป็น3 คืน 4 วันที่อุ้มผางนะฮะ ครับก่อนกลับนี่พี่ก็จะขอมอบใบเกียรติบัตรเป็นที่ระลึกจากภูดอยนิดหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อมาสัมผัสแผ่นดินดอยลอยฟ้าแล้วก็ ผ่าน 1,219 โค้งแล้วฮะแล้วไปล่องแก่งชมน้ำตกทีละจอทีซูไปแก่งที่ แม่กลองใหญ่แล้วนะฮะแล้วก็เป็นนักอนุรักษ์
อันนี้
ดีเด่นของอุ้มผางนะฮะเราขอยกย่องเป็นคนดีของอุ้มผางนะครับที่ต้องเที่ยวไปอนุรักษ์แล้วเราจะรักษาตรงนี้ ให้ยั่งยืนต่อไปนะฮะขอบคุณครับขอมอบเป็นที่ระลึกนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้า <coughs> อุ้มผางเราเนี่ย เป็นอำเภอที่ ในจังหวัดตากเนี่ยนะฮะเป็นอำเภอชายแดนไทยพม่าเนี่ยเป็นอำเภอที่กันดารที่สุดในประเทศไทยแล้วนะฮะการเดินทางอย่างน้องมาก็ค่อนข้างจะลำบากมากนะ แต่ตัวนี้เรามีเสน่ห์ที่ว่าเรามีธรรมชาติ ที่ได้มีน้ำตกมี ที่เรามีการท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าช่วยเฉพาะผู้ประกอบการนะฮะช่วยประเทศชาติโดยตรงเลยนะฮะว่าเราเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นจริงๆในการบริการเนี่ยก็แบบท้องถิ่นอยู่นะฮะ
ค่ะ
เราคงไม่ระดับแบบไปเที่ยวเมืองใหญ่ๆอย่างเชียงใหม่ภูเก็ตนี่ไม่ใช่นะฮะต้องบอกคนที่มาต้องมีการเตรียมตัวพอสมควรใช่ไหม อะไรที่ผิดพลาดไปบ้างหรือว่าไม่ประทับใจบ้างพี่ต้องขออภัยด้วยนะ ครับ ครับครับก็อยากจะเชิญชวนนะฮะผู้ที่ชมรายการอยู่นะฮะว่าจะมาอุ้มผางเนี่ยก็ขอศึกษาโปรแกรมให้ดีแล้วก็ภูมิประเทศอุ้มผางให้ดีนะฮะเพราะรับ ที่จะมานี่นะฮะเพราะว่าการเตรียมตัวสำคัญมากนะฮะ
ค่ะ ปิดร่างกาย
ร่างกาย
ปิดร่างกาย
อย่างการล่องแก่งต่างๆก็มีลายสายน้ำนะฮะเราต้องเลือกดูผู้ประกอบการด้วยนะฮะรายต่างเนี่ยเพราะว่าความปลอดภัยนี่สำคัญมาก
ค่ะ
แล้วอุ้มผางแล้วก็มีที่นิยมตอนนี้ฤดูฝนแล้วก็มีล่องแก่งต้นน้ำแม่กลองตอนบนคือแม่กลองใหญ่สูงแม่กลองคีร้อยก็แก่งเนี่ยที่เราไปกันมานี่นะอันนี้โหดสุดในอุ้มผางแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เราก็ต่อไปที่น้ำตกทีลอซูที่เราต้องเดินนะฤดูฝนต้องเดินเข้าไปนะฮะ แล้วก็ช่วงปลายฝนต้นหนาวก็จะเป็นน้ำตกทีลอซูทีลอเลนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหลักอย่างแม่กลองใหญ่ก็จะไม่ได้ละอย่างอุ้มผางคีก็จะไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้จะเป็น ช่วงปลายฝนต้นหนาวน้ำจะลดลงต้องดูทางน้ำด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะขายเลยไปนะแหล่งใหม่ก็จะมีน้ำตกเปโตะอันนี้ช่วงฤดูฝนนะฮะ แล้ววิถีชีวิตของท้องถิ่นก็พวกชาวกะเหรี่ยง ไทยนะกะเหรี่ยงไทยแล้วก็ พวกกะเหรี่ยงฤาษีอย่างนี้นะคือไปนั่งช้างเดินป่าแล้วก็มีหลายโปรแกรมนะไม่ว่าทุ่งใหญ่นเรศวรต่างๆเนี่ยมีมุมมองเยอะ แต่ทีนี้มันจำกัดด้วยเวลา อย่างน้องมา3 คืน 4 วันนี่ก็เยอะนะรวมเดินทางก็5 วันเลยเนี่ย
ค่ะ
ต้องดูเวลาให้ดี จริงๆมาแล้วก็มีเสนอในเว็บไซต์ของ phudoi.com นะฮะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนั้นได้นะครับ ก็อยากเชิญชวนผู้ที่จะมาที่อุ้มผางก็ ศึกษาโปรแกรมได้และดูจาก หนังสือต่างๆได้ฮะมีลงเยอะแยะอุ้มผางนะครับ โดยเฉพาะเว็บไซต์ของประเทศไทยของภูดอยอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นข้อมูลที่สมบูรณ์แล้วนะครับ ครับก็ขอบคุณน้องๆนะฮะที่มาทริปนี้แล้วก็ขอเดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอกาสของชีวิตคือได้ท่องเที่ยวและเรียนรู้ธรรมชาติ ภูดอยแคมป์ไซต์รีสอร์ทเชิญคุณสัมผัสและดื่มด่ำกับบรรยากาศ กับโปรแกรมท่องเที่ยว ยลโฉมน้ำตกทีลอซู 3 คืน 4 วัน ล่องแก่งต้นน้ำแม่กลองสู่น้ำตกทีลอซู พร้อมเที่ยวถ้ำและทะเลหมอกได้ที่นี่ภูดอยแคมป์ไซต์จังหวัดตาก ท่องเที่ยวทัวร์ป่าอย่างคุ้มค่า ต้องปรึกษาภูดอยแคมป์ไซต์โทร 055-561-049 055-561-580 081-886-8783 หรือ www.phudoi.com